แล้วก็มาต่อในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆบ้างนะครับ ก็เป็นในส่วนของ รถยนต์ไฟฟ้า นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าคล้ายเทสลานะครับผมซึ่ง Tencent ถือ Tesla อยู่ 5% แต่ณตอนนี้ไม่ทราบว่ายังถืออยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไป search ดูใน shareholder แล้วก็ไม่เจอนะครับ แต่ในสำนักข่าวจีนบอกว่าถืออยู่ นะครับ แต่ที่แน่นอนคือเป็น strategic partner กันแน่นอนนะครับ มีการโอนถ่ายข้อมูลให้ข้อมูลกันนะครับ ระหว่าง Tencent กับ Tesla แล้ว Tencent เนี่ยยังถือเว่ยไหลเซอร์นะครับ เป็นแบรนด์รถยนต์ของจีนนะครับ ถึง 15.1% เป็นแบรนด์อารมณ์เหมือน Tesla นะครับ Tesla เมืองจีน ก็ ถือ 15.1 แล้วก็ในส่วนของ XPeng นะครับ ที่เพิ่ง IPO ไป XPeng เนี่ย Alibaba เนี่ย เท้าความCEO ของ XPeng เนี่ย เขาเป็น ลูกเป็นพนักงานเก่านะครับของ Alibaba แล้วก็ได้ปลีกตัวออกมาทำรถยนต์ไฟฟ้านะครับผมซึ่ง ก็มีความสามารถที่ดีกับ แจ็คหม่าด้วยนะครับ ก็ Alibaba เนี่ยถือ XPeng อยู่ 3.2%แล้วก็ Xiaomi ไอตัว Xiaomi เนี่ยถือไม่ทราบว่าถือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้ลงทุนในรอบซีรีส์ C ก็คือไประดมทุนในก่อนจะ IPO นะครับผมเป็นจำนวนหนึ่ง แต่ที่แน่นอนคือเป็น strategic partner กันแน่นอนนะครับ มีการ โอนถ่ายข้อมูลกัน เพื่อ ในส่วนของการพัฒนา AI แล้วก็ IoT นะครับ เพราะว่า Xiaomi ก็ ผลิตภัณฑ์เยอะนะครับ ก็ถ้าได้ข้อมูลในส่วนของรถยนต์และคนขับด้วย electronic car ด้วยก็เป็นการดีต่อบริษัทเขาด้วยนะครับ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายนะครับหลีเฉียงเชอ อันนี้ถืออยู่10อันนี้เหมยถวนนะครับเหมยถวนเตียนผิงเนี่ยถืออยู่ 14.5% นะครับ ก็ คืออย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ต้นคลิปก็ Tencent นั้นถือเหมยถวน และเหมยถวนก็ไปถือหลีเฉียงเซออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เรียกได้ว่า Tencent นั้นก็เอาเรื่องนะครับ ผมก็ถือว่ารู้เรื่องเลยนะครับ มาพูดกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ Tencent ถือเว่ยไหลเชอและ Tencent ถือเหมยถวน แล้วเหมยถวนถือหลีเฉียงเซอ นะครับ ส่วนอาลีบาบาถือ XPeng และ Xiaomi ก็เป็นน่าจะเข้าใจว่าน่าจะถือนะครับ แต่ไม่ได้ประกาศว่าเท่าไหร่ก็ Xiaomi ถือ XPeng ด้วย นะครับ นี่ก็เป็น portfolio นะครับของบริษัท ต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น Alibaba กับ Tencent นะครับ ครับ ก็รายการนี้ก็เกิน 5 นาทีแล้วนะครับ ผมก็ส่วนตัวอยากให้มันไวๆกระชับใน 5 นาทีนะครับ ย่อยข่าวไวๆ ก็ถ้า คุณผู้ฟังนะครับ ชอบก็ช่วย อะไรดีก็นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ ผมก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เป็นนักลงทุนด้วยกันก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวว่าไปอ่านอะไรมาเจออะไรมาบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ